ทุกคนตอนนี้เรามีข่าวให้ทราบนะครับ คือตอนนี้ได้มีตัวแบบคนร้ายฆาตกรต่อเนื่องเข้าไปในบุกเมืองเมืองหนึ่งนะครับผมนะซึ่งขอให้ทุกคนนั้นจับตัวมาให้ได้นะครับผมนะ ลักษณะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมจำไม่ได้ แต่ขอให้ทุกท่านนั้น จับตัวมันให้ได้ และเงินรางวัลที่จะได้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับบ๊ายบายนะหนีก่อนโว้ย แกเป็น spy
ไม่
แกเป็น spy
ไป แก แกเป็น spy
แกเป็น spy
แก
เอ็งเป็น spy
ไป
หยุดหยุด
หยุด
หยุดหยุดก่อนเดี๋ยวก่อน อะไร พิสูจน์ไหมล่ะ
เอาดิ
แก้ว พิสูจน์หรือว่าเองเป็น spy
ไม่
คนที่เป็นหรือเปล่า
ได้ได้ได้
ตรวจไม่เลย
โอ้มีพลังพิเศษ
ใช่ โอเคใช้ทักษะการใบ้ให้เป็นประโยชน์ ทุกคนได้คำว่าอะไรใบ้ออกมา เองก่อนเลยก็ได้
ต้องใช้พลังงานจากมนุษย์
เอา
มีสองล้อ
แปลกๆแปลกๆเอ้ยแต่มันก็ได้อยู่นะแต่มัน
ผมใช้ปั่น
อ๋อ ผมผมใช้ทุกวันเลย เราใช้ทุกวันเลย
ปั่นด้วยขา
เออ ตีนะ
จีบีดี
มันมีมันนั่งได้
นั่งได้เอาเต้อะ
อืมมัน มันมีไฟแล้วมันแล้วมันมีกระจกเอาไว้ส่อง
แล้วว่าไม่ใช่แล้ว แล้วว่าไม่ใช่แล้ว เองอะเป็นไม่ต้องมาใบ้แล้ว
เออใช่ใช่ใช่
มันมันเป็น
แน่
spy หรือเปล่าอะมัน
ก็กูพูดได้
มันต้องมีกระจกมันไปมัน
เออ
แปลก
ใช่ ฮะ
ก็กูพูดมั่ว โอ้โหอย่าไปพูดมั่วดิ
โอ้ใช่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 
อ่ะตีนตีน
ปากเลยเยี่ยมอ่ะ
ตีนตีนคิดว่าไง ตีนคิดว่าไง คิดว่านี่เป็นไหม กูอะคิดว่าไง เป็นชัวร์
อยาก กดลง
ชัวร์เลย
เป็นเป็น
เป็น เป็น
เป็น
ใครว่าเป็นยกมือเลยใครว่าเป็นยกมือ เอ้
นะกูเปล่านะ
ย เองอะเป็น
เปล่า
ทุกคนมาโหวตโหวตใครก่อน
โอ้โอ้ spy นี่แหละ
เออ
เป็น
โหวตเลย
ใช่ใช่ใช่ขาวมาเปล่า
โหวตเลยโหวตโหวตเปล่าอะไรโ
เปล่า
มีซอสมะเขือเทศติดปากแสดงว่านั่นไปกัดใครมาเปล่า
หวตเลย เปล่า กัดไก่
กูกูไม่ได้ว่าไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่แดกมะม่วงบ้านเยี่ยนี่มา เอาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมาดิมา spy โหวตเลย
เปล่า นี้หรือเปล่า
โหวตโหวตโหวต
เปล่า มันมันชัดอยู่แล้ว
เปล่า
เอ้ยตีมือคนอื่น
เปล่าฉกดูได้
เอ้ย เปล่า นะครับเป็นเป็นครับเป็นครับ
เปล่านี่นี่นี่
นี่แน่นอนนี่แน่นอน
เสื้อขาวเสื้อขาว
ไม่ใช่แล้ว
ขาว
มามาเองเป็นเองเป็นแน่นอน ทุกคนทุกคนบอกดีนี่กันเลย อันนี้เป็น ได้ข่าวว่าพวกเราเนี่ย คัดชาวบ้านผิดนะ
โอ้เนื้อไม่น่าคัดผิดเลยเนาะ
จริงหูหายไปคนหนึ่งเลยโอ้อะใบคำมา
มันโกงได้ไง
อ่ะเองอะ
อ๋อวันหนึ่งนะขอคิดก่อนเออ
แปลกๆแล้วนะ อ่า
อะไรอะไร อะไรวะขอคิดก่อนนะแป๊บนึง
ไอ้แก้วก่อนก็ได้
มันตบ มันเติบโตได้
มันเติบโตนะ เอาตาเองใบอะ
มันมีสีเหลือง
สีเหลืองเหรอเออมันมันมี มันมี
เอออ่ะอาจจะมีอาจจะมี
มันจะมีมันจะมีคำใบ้ของผมนะตรงนู้น
อ๋อโอเค
อ่ะตินตาเองใบแล้ว
มันอยู่ในดินด้วย อ่ะใครจะโอด
อืม เฮ้ยตานี้ใบเนียนทุกคนเลยไอ้สักรอบปะ
ได้
อ่ะพูดเหมือนเดิม
โตได้
โตได้ เอาคุณจะใบว่าอะไรอ่ะ
มันมีไหม
มันมีไม้อ้าวเอง
มันมีใบไม้
มัน <laughs> ไม่แต่ละคนเออมันจะเริ่มเติบโต
ไม่ แล้วอะไรเงี้ย
เอา ตีนตีนตีน ตายเองอ่ะ
เฮ้ย
มันอยู่ในป่า
อุ้ยเริ่มแต่ว่าแต่ละว่ามันมีคนหนึ่งแปลกๆนะ ไวบูมันแปลกๆนะมันมันเลิกลักอ่ะคิดว่างั้น เอ้ยตีน
นอนนอนแปลก
ภูเป็นหรือเปล่า
เปล่า
เป็นหรือเปล่า ไอ้ภูเป็นอ่ะไม่เลิกลักเลิกลัก
ใครจะโหวตใครจะโหวตโหวตโหวตใครดี
เออตีนก็น่าสงสัยนะมันนอนอยู่เรื่อยเลยเอาไงดีเอ้ยเนี่ยนอนเนี่ย
ใช่ใช่
คนนี้คนนี้มีสิทธิ์เป็นสุดมีคนนี้มีสิทธิ์เป็นสุดแต่เอาจริงคนนี้น่าสงสัยนะ
ใช่ใช่ใช่มีสองคน
มีสองคนมีสองคนอ่ะพวกเองพวกเองคิดว่าไงพวกเองคิดว่าไง
เราว่าตินเพราะว่า
เออใช่มีเพ กูอ่ะคิดว่าไง หรือว่าเองเป็นฮะสารภาพมา
ๆเปล่า
แล้วสุดจะบทใครคนนี้ก็ได้นะมีมีสิทธิ์แปลกๆสิทธิ์ไอตินเป็นเหรอ
เออตินโหวตติน
นี่ลงอย่างนี้นอนอย่างเดียวเลยทุกคน
เออใช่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 เดี๋ยวดิ
นี่คุณเป็นสปายใช่ไหมปลุกนี้ปลุกนี้ปลุกนี้
เออตัว
ไม่ตินในตินเป็นสุดแล้ว
ใช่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 
บอลเลยมา แต่ตอนนี้ภูมันก็นอนอ่ะ
ได้ไม่ต้อง
มีหมอกด้วยมีหมอกด้วย
มีสองคนเอ้ยนี่ต้องบอกเพื่อน
เฮ้ยไอ้เป็นกันนะ
คนนี้เลยทุกคนบอกคนนี้
เอ้ย
โอ้คัดคนผิดอีกแล้วเนี่ย
แล้วคนแรกไม่ก็ปากจับสักด้วย
ผมไปก่อนในรอบแรก
เป็นห้อง
อ่ะ
มันราคาแพง
อ่ะ
มันมีหลังคา
เออส่วนใหญ่ชอบชอบไปอยู่นะมีสระน้ำด้วย
อืมใครได้
เออใครเป็นอ่ะผู้ใหม่
สวย
สวย
ที่อยู่สวยเลย
มันใช้เงินเอ้ยมันมัน
เฮ้ยเฮ้ย
มันมีหน้าต่างเยอะ
เฮ้ยมันมัน
มันมีหน้าต่างเยอะ
มันแก้ตัวป่ะ
มันมีนะมันมีหน้าต่างเยอะ
อ่าได้ได้ได้
ต่างเยอะ
มันมีห้องน้ำ
เออมีมีมีเออมันมีหลายชั้นอ่ะเออ
เออใครเป็น
นั่นน่ะสิอีกสักรอบป่ะ รอบสุดท้ายโห
ห้องนอน
ห้องนอน
มันมีห้องครัว
มันมีห้องครัว
มันมีสองชั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
สองชั้น
เออบางจุดเดี๋ยว
ไม่ใช่บ้าน
เฮ้ยโรงแรมบางที่มันมี
เออบางโรงแรมแบบคุณภาพ
ใช่ ครู ใบใหม่ดิเพราะว่าเพราะตาแรกอะสงสัยมันตั้งแต่แรกแหละเพราะว่าเพราะมันนอนด้วยไง
มันเช่า
มันเช่า เฮ้ยมันมีสิทธิ์ได้บ้านเช่า โรงแรมมันจ่ายสด มันไม่เช่านะ
มันมีถ้าเป็นโรงถ้าเป็นแบบที่หรูๆก็จะมีบริการที่เราแบบปลอดภัย
เออแต่นี่มันบอกว่าเช่าไปหรือเปล่า
ใช่ใช่เอ้ยยังไม่ถามคนนี้เลยแล้วก็ยังไม่ถามเองด้วย
เออ อ่ะ
มันมีผ้า
มันมีผ้าอะไรอ่ะ
เสื้อผ้า
โอ้มีเสื้อผ้า
โอ้เออมัน
เอา
เอง
เราผมหมด อ่าสิ่งนี้ใช่ไหม คือถ้าเป็นแบบระดับห้าดาวมันจะแพงมาก
มา
ๆตายเองแล้ว
พูดแล้ว
พูดแล้วเอาพูดตอนไหนเนี่ย
พูดตั้งนานแล้วอ่ะ
เอาเฮ้ย บุ๋มว่าเอ้ยนี่เป็นสปายเปล่า ขึ้นมาไอ้ แก้วคิดว่าใครเป็นสปาย
น่าจะพี่ภู
เออกูเป็นหรือเปล่า
กูกูข่าวด้วย
เป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่า เอาเฮ้ยเฮ้ยนี่หนีงาน
โหเนาะ
หนีงานหนีงานทุกคนมันหนีงาน
บอสเอาจากงานเลย
มีสิทธิ์เป็นสปายสูงมาก คุณจะยอมรับไหม หึคุณจะยอมรับไหม ต้องควบคุมสถานการณ์หน่อย เอา
ใช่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 
เป็นหรือเปล่า
เปล่าเป็นหรือเปล่า
เอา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 เป็นบอกบอกบอกว่ามีห้องนอน
เดี๋ยวนี้ มันมีห้องนอนก็คือบ้าน
ใช่แก้ว
น้องกันนะเดี๋ยวก็
ตาย แก้วตาย เหลือสามคนสุดท้ายแล้วเนี่ย
เอ้ยใครจะเป็นเนี่ยเฮ้ยบอกก็เลยเราบอกให้แหละมันมีราคาสูงและต้องและต้องผ่อน
อ่ะ ตาผมตาผมบ้างเดี๋ยวตาผมบ้างป้ายทะเบียนมี
อ่ะแต่เนี้ย แล้วอ่ะเอ๊ะ
มันมี เออ มีสองล้อ
อ้าว
อ่ะ
เอ็งเป็นเหรอ
เฮ้ยเอาอีกคำหนึ่งไหม
เออเราอีกคำหนึ่งเผื่อเผื่อพวกเราสองคนมีสิทธิ์เป็นเลยอะไรอย่างเงี้ยลองดู
มันไม่ใช่นิดบางบางรถก็สามารถขนของเยอะได้บางคันก็สามารถขนได้น้อยหรือบางคันก็ไม่สามารถขนได้เลย
อืมภาษาอังกฤษมีคำว่า C ด้านหน้า
เออมันเป็น เออ มันนั่งได้
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันบอกสองล้ออันนี้เป็นหรือเปล่า
ใช่เราบอกเราบอกให้
คนนี้คนนี้เป็นชัดๆเลย
เราบอกให้คำเลยมันไม่ใช่แล้วอ่ะ
เฮ้อ
เฮ้ย
คนนี้เป็นหรือเปล่าเอ็งเป็นตั้งแต่แรกใช่ไหม
ใช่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 
แน่นอนเป็น
ไม่ได้เป็น
เป็น
เป็น
เป็นเป็นเป็น เป็นดิ
เฮ้ยกินได้
โอ้ เขาเสียงดัง เป็นหรือเปล่า
ไม่ได้เป็น
เป็น
เป็นไม่เป็น
เป็น
ไม่ได้เป็น
หนีเหรอ มานี่ เอ้ย นี่อยู่เดี๋ยวนี้
เอ๊ะไม่เหรอ
ไอ้เป็น
ระวังพวกนี้มันนะ
เป็นใช่ไหม
ไม่ได้เป็น
เช็คตัว เช็คเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันเอาเบียร์มากินด้วย
เฮ้ย
เนี่ยบ้านของมันมีเบียร์เต็มเลย
หนีก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนี้นะ หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยแก ทุกคน บุกไปนี่เป็น
ตำรวจมาแล้ว
ไปเรียกตำรวจมา
เฮ้ยตัวแฝง ไอ้ตำรวจจับ
ไอ้นี่ แกตาย
เย้
ชนมันชนมันไป มันนี่เป็นสปาย เราจับมันได้แล้ว แก บอดออกไป ได้เงินแล้วได้เงินแล้วโว้ย
หนึ่งพันบาทมา
นักข่าวบอกว่าพวกเราอ่ะได้เงินด้วย
เราเราเราให้ดูเฮ้ย
โอ้โหแต่พวกเราก็คัดคนออกเยอะไปเหมือนกันนะเนี่ย
เออใช่เราก็คุณ
นั่นน่ะสิ
ไปดีกว่าไป
เออไปนอนดีกว่า
เออ
โอ้
ไปไปไปเอาบทแอนนอนละ